ขอระบอกครับ
โอเคครับมา
ขออนุญาตนะครับเรียนถามแม่ทัพนะครับในช่วงของเปลี่ยนผ่านที่จะไปสู่รัฐบาลใหม่เนี่ยนะครับในส่วนของสล.3เนี่ยการขับเคลื่อนในช่วงนี้จะยังไงครับ
คือผมได้บอกที่ประชุมแล้วว่าถึงแม้ว่ารัฐบาลใหม่จะเป็นใครก็ตามนะครับผมว่าการขับเคลื่อนในคณะสล.3เนี่ยครับผมมั่นใจว่าเรายังขับเคลื่อนต่อไปเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่านโยบายของรัฐบาลใหม่เป็นอย่างไรบ้างแต่ผมคิดว่านโยบายนั้นมันเป็นยุทธศาสตร์อยู่แล้วไม่น่าจะแตกต่างไปจากนโยบายเดิมที่เราทำอยู่ก็คือ ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยและก็สร้างความสันติสุขให้กับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเรามีจุดยืนของเราว่าเป้าหมายของเราคือทำในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดความสันติสุขนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าจะรัฐบาลไหนจะเป็นใครก็ตามต้องการให้ จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเกิดสันติสุขอยู่แล้วครับผมมั่นใจนะครับว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลแล้วก็ตามแต่นโยบายการทำงานของคณะสล.3ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องครับ
ช่วงระหว่างนี้ของ8พรรคการเมืองนะครับอยู่ระหว่างการเตรียมการแล้วก็มีการจัดตั้งคณะทำงานช่วงเปลี่ยนผ่านนี่นะครับจะมีการประสานงานหรือถ้ามีการร้องขอมาในส่วนนี้ทางแม่ทัพเอง ประเมินเรื่องนี้ยังไงครับ
คือเราพร้อมที่จะ คุยกับทุกส่วนนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมมั่นใจว่าตั้งใจว่าจะให้คำแนะนำ เพื่อให้พื้นที่เนี่ยเกิดความสงบสุขมากกว่านะครับแต่ในเรื่องอื่นๆแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะมีเรื่องอะไรที่มาเกี่ยวข้องนะครับพร้อมที่จะคุยหรือว่าจะมาคุยกับประชาชนพื้นที่ผมก็ประชาชนก็พร้อมที่จะคุยกับทุกส่วน ประชาชนเล็งเห็นอย่างเดียวว่าคือ พื้นที่ ให้เกิดความสันติสุขครับ
อย่างคณะทำงานที่ตั้งเนี่ยมันมีเรื่องภาคใต้ด้วยนะครับท่านแม่ทัพ
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับว่าอาจจะดึงเรียกร้องเรียกให้อย่างสล.3นี่ก็อยู่ในพื้นที่ถ้าเกิดเขามีการประสานมาตรงนี้ครับในส่วนของสล.3ที่แม่ทัพรับผิดชอบเนี่ยครับท่าทีในเรื่องนี้เราจะยังไงครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องมองดูว่าจะมาคุยในเรื่องอะไรนะครับแต่ถ้าคุยในเรื่องของความสันติสุขของพี่น้องประชาชนผลประโยชน์ที่ตกอยู่พี่น้องประชาชนนั้นเราก็สามารถที่จะคุยได้ตลอดเวลาครับ
ครับ แล้วบนเวทีเมื่อกี้ทางแม่ทัพพูดถึงเรื่องของการเตรียมในส่วนของคณะทำงานที่จะชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องของกองทัพนะครับเรียนถามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วย
เราตั้งคณะทำงานมาสักระยะหนึ่งแล้วครับที่ว่าคือต้องการที่จะให้คณะทำงานหรือคณะรัฐบาลใหม่ได้รับทราบข้อมูลต่างๆว่า ที่เราทำมาตลอดระยะเวลา 19 ปีนั้น เราทำอะไรไปบ้าง เรามีกฎหมายเรามีพรกที่อยู่ที่เราทำอะไรได้บ้างนะครับ พูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าไม่มีแล้วข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร ก็เป็นการชั่งน้ำหนักให้กับรัฐบาลใหม่ได้รับทราบได้เข้าใจนะครับ และผลจะออกมาอย่างไรนั้น เราพร้อมที่จะทำงานได้ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าต้องการให้คนที่จะมาทำงานนะครับ ในตรงนี้จะยังไม่ได้ทราบถึงข้อมูลความชัดเจนที่ พี่น้องประชาชนเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงทำกันมาตลอดระยะเวลา 19 ปีครับ
ท่านครับ
ท่านครับ
การจัด งานIHD เมื่อวานของนักศึกษาเนี่ยในฐานะที่เราดูแลความมั่นคงเนี่ยเรามีความกังวลยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็คิดว่าเร็วๆนี้จะมีการ ได้แจ้งให้กับ พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงการ ประชุมเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เรากำลังพูดคุยกันอยู่ครับ
บนเวทีท่านแม่ทัพพูดถึงการก่อเหตุที่ลดน้อยลงนะครับเมื่อวันที่2เนี่ยมีการวางระเบิด พระนะครับแล้วก็ไม่ทราบตรงนี้มองว่ามันต้องการส่งสัญญาณอะไรบอกถึงการพูดคุยยังไงไหมครับ
ซึ่งผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ซึ่งผมว่าดูการก่อเหตุในพื้นที่นั้น มักจะกระทำโดยกระทำในพื้นที่เพื่อสร้างความมีตัวตน ว่ายังมีกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่อยู่นะครับ ซึ่ง ผมต้องขอประณามว่าการก่อเหตุนั้นกระทำต่อ ผู้นำศาสนา ซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะทำนะครับ ซึ่งตรงนี้มันผิดหลักนะครับ เพราะว่าผู้นำศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็ตาม นั่นคือผู้ที่จะ บอก ในสิ่งที่ดีถูกต้องนะครับ ไม่มีการสร้างศัตรูกับใครเลยและซึ่งตรงนี้ผมขอประณามในสิ่งที่กลุ่มผู้ก่อเหตุกระทำต่อพระสงฆ์นะครับ แต่เจ้าที่เรานั้นก็ได้พยายามดูแลอย่างเต็มที่ผมได้ปรับยุทธวิธีปรับแผนในการที่จะป้องกันไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนาทุกศาสนา แล้วก็พี่น้องประชาชนไทยพุทธมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เราก็มีปรับแผนกันอย่างตลอดเวลาและต่อเนื่องครับ
ครับ